พญา มหาเจ้าฟ้าพญามหากษัตริย์ศึกนะครับเพราะนั้นจึงเป็น เรียกว่าเป็นเมืองของพระราชา สองเขตอำเภอโพธาราม ที่ท่านอยู่ณขณะนี้ เขาบอกว่าเมืองคนสวยโพธารามเพราะนั้นก็ท่านดูเอาแล้วกันนะครับที่นั่งอยู่ในสวยไม่สวยก็ผมว่าแพ้คนจังหวัดตรังแน่นอนนะครับ
เอ้ยปากหวานจังเลย
ที่คำว่าสวยโพธารามนั้นมีที่มาคือครั้งสมัยรัชกาลที่ 5ท่านเสด็จพระราชดำเนินมาที่โพธาราม บ้านโพธารามนั้นเป็นหมู่บ้านของชน ชาติพันธุ์ลาวเวียง ซึ่งมาในสมัยหลวงยกกระบัตรมาครองเมืองราชบุรียกทัพไปตีเวียงจันทร์แตกจากนั้นท่านก็ได้พาชาวลาวอพยพมาจึงเป็นเผ่าชาวลาวเวียงเพราะนั้นบ้านนี้หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านชาวลาวเวียงไม่ทราบจังหวัดตรังมีลาวเวียงไหมครับ ไม่มีนะก็ไม่มีแน่นอน ถ้าภาษาถิ่นก็บอก บ้านคอยเป็นบ้านหมู่บ้าน เศร้าเล่าเวียง ต้อนรับพี่น้องจากจังหวัดตรังอสมจากจังหวัดตรังคนสวย แปลว่า หมู่บ้านลาวเวียงต้อนรับพี่น้องจังหวัดตรังคนสวยนะครับเพราะนั้นวันนี้ท่านจึงมาที่จังหวัดที่เป็น เรียกว่าปฐมบรมราชวงศ์จักรีคือรัชกาลที่ 1นะครับสองที่โพธารามแห่งนี้ เป็นจังหวัดที่ในสมัย พม่ายกทัพมารุกรานเรียกว่าศึกเก้าทัพ พระเจ้าตากสินซึ่งเป็น พระเจ้าแผ่นดินที่ต่อสู้กับข้าศึกของพม่า ที่หมู่บ้านโคกระต่าย เขตอำเภอโพธารามนี่ครับห่างจากนี้ไปประมาณ 20 กิโลเมตรก็จะเป็นสถานที่พระเจ้าตากได้ต่อสู้กับพม่าเมื่อสงครามเก้าทัพนะครับ สาม สถานที่ อำเภอจังหวัดแล้วหมู่บ้านบ้าง หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่กับผมเรียนนะทราบแล้วว่าเป็นหมู่บ้านเราเวียงเขามาครั้งแรกเนี่ย ยังไม่มีวัด นะครับเขามาตั้งศาลซึ่งที่ผมชี้มือไปที่หลังคาแดงๆนะเรียกว่าศาลเจ้าพ่อหลวงราม เป็นศาลเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ มา
ปีนี้เป็นปีสุภาพสตรีอยู่แนวหน้าตั้งแต่รัฐบาลนะครับก็เป็นโอกาสดีที่ผมเองก็ได้มีโอกาสได้มาพบปะแล้วก็ต้อนรับท่าน นะครับ ก่อนอื่นผมจะพูดในหลายๆเรื่องนะครับก็ขออนุญาตแนะนำตัวเสียก่อนว่าวันนี้พี่น้องอสมมา จริงๆแล้ว ผมทราบว่าอสมมาวันนี้ประเด็นหลักคืออยากจะทราบเกี่ยวกับอสมของบ้านบ่อมะกรูดเราปฏิบัติกันอย่างไรบริหารจัดการอย่างไรประสบความสำเร็จอย่างไร แล้วเดี๋ยวก็จะมีอสมมา บรรยายให้ท่านได้ทราบว่าเราทำกันอย่างไรนะครับของตำบลบ้านค้องอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ ผมเองครับตัวผมเองก็คือเป็นชาวบ้านธรรมดาชื่อว่านายวินัยคงนภาครับเป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งในหมู่บ้านนะครับ อาชีพของผมก็คือรับจ้าง ไม่มีที่ทำกินเลยแม้แต่ตารางวาเดียวนะครับนี่คือประวัติของครอบครัวผมก็รับจ้างเขา ลูกสาวก็ทำงานโรงงาน มาโดยตลอดเพราะว่าไม่มีที่ทำกินเพราะว่าเกิดมาท่ามกลางความ ยากจนเพราะนั้นวันนี้ก็เลยเสียสละมาเพราะว่าผมเกิดกับความยากจนมาแล้วมาเห็นสภาพสังคมบ้านเมืองขนาดนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะช่วยบ้างถ้ามีโอกาส นะครับตำแหน่งของผมก็มีเยอะคงจะขออนุญาตเล่าถึงตำแหน่งนิดนึงอสมจะได้ทราบว่าจิตอาสาเนี่ย ส่วนราชการเขา
จะต่ำกว่า 2-3 พันคน เพราะที่เป็นเพื่อนผมเนี่ยครับเขาจะรอดูอยู่ว่าบ้านบ่อมะกรูดเนี่ยเราขึ้นเว็บไซต์ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะว่าอสมนครตรังจะมา150คนวันนี้เวลาบ่าย โมงครึ่งเขาก็จะเปิดรอเลยว่าเดี๋ยวธรรมสันก็ลงเฟซบุ๊กไปแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวช่วงนี้ลงรูปเดียวก่อนพอท่านเดินทางกลับไปเดี๋ยวเราถ่ายรูปหลายๆรูปเนี่ยเราลงอีกประมาณ20รูปให้ท่านเปิดใน www.makrood.com ท่านจะเห็นหน้า Facebook ผมเลยธรรมสันหุ่มเอิบนะครับแล้วก็ท่านก็เปิดดูนี่คือการข่าวที่ เราย่อโลกไว้ที่บ่อมะกรูดกับย่อโลกไว้ที่นครตรังนครตรังบอกตอนนี้เปิดให้เปิดดูเลย www.makrood.com หรือใครที่มีโทรศัพท์นะครับที่มีการ์ดที่สามารถที่จะเข้าอินเทอร์เน็ตได้เปิดดูได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะให้พบกับผู้ใหญ่บ้านเป็นอสมด้วย เป็นผู้ใหญ่บ้านนะทำงานอสมด้วยแล้วก็ได้600เหมือนกับท่านนั่นแหละ ไปดูที่ว่าผู้ใหญ่บ้านอย่างบ้านผมเนี่ย มันวัยรุ่นด้วยแล้วอยู่ๆนะทำไมถึงได้เป็นผู้ใหญ่บ้านทำไมคนถึงยอมรับ เดี๋ยวพบกับเขาเองเลยดีกว่าเดี๋ยวเขามานำเสนอเองเลย ผู้ใหญ่สุวรรณศรีนาคครับ
หมู่บ้านของเราที่ได้ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดตรังนะครับ ก็เป็นบ้านคุณแม่ท้วนนะท่านอดีตนายกชวนหลีกภัยนะครับก็เป็นฮีโร่ของผมเหมือนกันนะฮะก็ดีใจนะครับวันนี้ที่ได้ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทราบข่าวว่าส่วนมากก็จะเป็นอสมใช่ไหมครับนี่มากันนี่ ทั้งตำบลเลยหรือเปล่าครับหรือว่าไงฮะ อ๋อเทศบาลใช่ป่ะครับผม
เทศบาลนครตรัง
ครับ ครับสำหรับข้อมูลคร่าวๆกับหมู่บ้านเรานะครับชื่อว่าบ้านบ่อมะกรูดก็มีจำนวนประชากรก็ประมาณ750คน มีหลังคาครัวเรือนก็ประมาณ150ครัวเรือน อาชีพ ส่วนใหญ่ก็จะรับจ้างโรงงานอุตสาหกรรมทำตุ๊กตาทำอะไรเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมทำตุ๊กตากันแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมีอาชีพเกษตรกรทำนาเลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้นะฮะก็ทำหมูกันเยอะเลี้ยงหมูกันเยอะฮะที่นี่เป็นแหล่ง ที่มีฟาร์มสุกรทำสุกรมากสุดในประเทศไทยว่าได้นะครับวันหนึ่งเนี่ยประมาณ เป็นพันตัวนะครับที่เราทำในจะมีโรงงานฆ่าสัตว์อยู่ใกล้แถวนี้ครับส่งทั่วทั้งกรุงเทพแล้วก็ทางภาคกลางต่างๆนะแล้วก็จะมีสินค้าแปรรูปเป็นกุ้งเชียงหมูนะเป็นหมูแดดเดียวอะไรพวกนี้เป็นหมูหยองอะไรพวกนี้ฮะเป็นอาชีพที่เรา ให้กลุ่มแม่บ้านนะในชุมชนเราเนี่ยจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วก็ทำแล้วก็ตอนนี้ก็เป็น รายได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับกุนเชียงนี่วันหนึ่งนี่หลายสิบตันเลยทีเดียว ในเขตเราที่ส่งไป ขายทั้งทั่วทั้งประเทศเลยนะครับส่วนมากก็จะไปลงเรือที่มหาชัยบ้างไปรวมกับที่แม่ค้าที่มหาชัยเพราะที่นั่นก็จะมีพวกปลาแห้งของแห้งแล้วก็มีอันพวกนี้ไปด้วย พวกเนื้อสัตว์แปรรูปของเราไปด้วยก็จะจำหน่ายกันนะครับ ครับสำหรับผมนี่นะครับก็ชื่อสุวรรณศรีนาคครับเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่หมู่ที่7บ้านบ่อมะกรูดก็เพิ่งจะได้รับการเลือกตั้งมาเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์วันที่22กุมภาพันธ์ ก็ประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผมก็ดำรงตำแหน่งมาหลายตำแหน่งที่สำคัญที่ทำให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้ได้ก็คือเป็นอสมมาก่อนนะตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับก็อาศัยตั้งแต่ยังไม่ได้มีเงินเดือนนะครับมาเป็นก็เพราะพวกพี่ๆนี่แหละครับเขาชักชวนเข้ามาอยากจะให้มาร่วมงานอาศัยว่าเราพอมีความรู้ความสามารถพอจะมีเวลาว่างอยู่ครับซึ่งตอนนี้ผม ก็กำลังศึกษาระดับปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอยู่ครับก็วันอีกปีนึงก็คงจะจบแล้วครับ ก็อาศัยว่าเราได้วิชาก็หวังว่าจะเรียนจบแล้วก็จะนำความรู้ตรงนี้มาพัฒนาชุมชนของเรา ครับร่วมกับพี่ๆอสม ตอนแรกก็เข้ามาก็ ทำงานทุกอย่างนะเกี่ยวกับเรื่องอสมเกี่ยวกับดูแลสุขภาพและก็เมื่อปีที่แล้วทางเจ้าที่สาธารณสุขของรพ.สต.บ้านเก่านะฮะคือเขตพื้นที่รับผิดชอบเนี่ย ก็ได้
ที่มันเกิดความเข้มแข็งมันไม่ได้เกิดความเข้มแข็งจากแกนนำเข้าไปสู่เรื่องแผนปฏิบัติการแล้วแก้ไขปัญหาชุมชนพึ่งพาตนเองได้อย่างเดียว มันมีโชคเข้ามาช่วยด้วย มันมีเรื่องสำคัญเรื่องของงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วันที่ตั้งอยู่ตรงนี้ครับสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เงินหล่นมาจากฟ้า4 ล้านบาทเมื่อวันที่1 มีนาคม 2550 บ้านนี้บ้านหลังนี้ คุณแม่ได้รับพระราชทานแม่ดีเด่นแห่งชาติปี 50 ถัดไปอีกนิดเดียว ท่านอาจารย์ทองสุขลาล่าปีเดียวกันนะครับได้รับพระราชทานพ่อตัวอย่างแห่งชาติปี 50 เหมือนกันสำหรับลูกของคุณแม่ที่รับพระราชทาน แม่ดีเด่นได้รับ เรื่องของกองทุนแม่สวัสดิการกองทุนแม่ของแผ่นดินผมไม่ทราบว่าลูกแถวนี้มีหรือเปล่า นะครับก็คือคนที่ขึ้นไปรับพระราชทานก็คือผมเอง เพราะฉะนั้นปี 50 เนี่ยเป็นปีที่ เป็นสิริมงคลมหาศาลเห็นไหมหวยออกอย่าง50 05 5005อยู่อย่างนั้นนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ แล้ววันนี้ผมยังไม่ได้บอกหรอกว่าในสิ่งที่ท่านได้เดินทางมาเนี่ยบังเอิญมีหลายๆท่านบอกว่าวันนี้เราน่าจะ นำเสนอได้แค่บ่ายสาม เมื่อการนำเสนอได้บ่ายสามเราก็จะบอกว่าเอาละบ่ายสามเนี่ยเราต้องใช้ขบวนการที่เข้าไปเชื่อมความสัมพันธ์ให้เร็วที่สุด การที่จะเชื่อมสัมพันธ์ให้เร็วที่สุดให้เกิดการรวมกลุ่มจนกลายเป็นพลังพลังนั้นสามารถที่จะเอาไปสร้างชุมชนสร้างคนพัฒนาเข้าไปสู่เรื่องของการมีคนมีแผนเมื่อมีแผนมียุทธศาสตร์การทำงานมันก็ง่ายขึ้นเกิดการรวมกลุ่มกันอย่างนี้ครับวันนี้ถ้าทำน้อยๆไม่มีพลัง ผมทราบว่าท่านก็มาจากหลายชุมชนอาจจะไม่รู้จักกันด้วยซ้ำไปก็อาจจะแค่เห็นหน้าแล้วก็บอกว่าวันนี้นครตรังเราจะมาบ่อมะกรูดผมก็จะอาศัยวันนี้แหละครับอาศัยวันนี้ได้พูดคุยกับท่านว่า พอได้เกิดการรวมกลุ่มเกิดการที่จะมีพลังขึ้นมาในทันทีเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือความจริงใจต่อกัน การจริงใจต่อกันของท่านในวันนี้นะครับท่านมองใครเป็นพระเอกในดวงใจของท่านดวงใจของท่านพระเอกก็คือสถานีหรือรพสตที่ท่านสังกัดอยู่คือถ้าท่านประชุมกันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีเรื่องของข้อปัญหาข้อติดขัดแล้วก็แนวทางการแก้ไขแล้วก็เรื่องที่จะปฏิบัติการในเชิงรุก ท่านจะปฏิบัติการในเชิงรุกไม่ได้เลยถ้าท่านนั่งอยู่และเอาปัญหามาแก้กันแต่บนโต๊ะแต่เรื่องของท่านน่ะ ไม่มีทางครับที่จะสำเร็จได้ ถ้าท่านเอาปัญหาของท่านนะ
ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะดิฉันนางสาวธนิฐาอายุประธานชมรมอสมเทศบาลนครตรังค่ะ ก็ขอแนะนำท่านผู้ประสานงานนายกเทศมนตรีนครตรังคุณอุดมทองสมค่ะ แล้วก็ท่านหัวหน้าศูนย์บริการสาธารณสุข2คุณสุจิราวันแต่งสวนค่ะ แล้วก็คุณเขียนโครงการนะคะคุณศิวพรสุทธิวงศ์ค่ะ คุณปริญญา คุณ สมฤทัยแล้วก็คุณ มาริกาคุณอรนงค์ เชิญค่ะไม่ทราบไปไหนมาแล้ว เป็นเจ้าหน้าที่นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ค่ะ ก็ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทางชุมชนบ้านบ่อมะกรูดได้ให้การต้อนรับอสม.จากนครตรังนะคะพวกเราก็จะขอนำประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ความคิดดีๆของทางชุมชน ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับพวกเราอสม.แล้วก็ชื่นชมกับอสม.ดีเด่นของที่นี่ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนปรบมือขอบคุณเป็นเกียรติและกำลังใจกับชุมชนบ้านบ่อมะกรูดในการทำความดีต่อไปค่ะ เดี๋ยวเชิญ มอบของที่ระลึกจากเทศบาลนครตรังนะคะ จากท่าน
ท่านผู้ชมครับวันนี้อสมนครตรัง 150 ชีวิต นะครับโดยการนำของผู้บริหารและก็คุณศิวพรที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยครับ ได้นำมาบ้านบ่อมะกรูดมาดูเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของอสมนะครับของบ้านบ่อมะกรูดและอสมดีเด่น ประกวดยังไงถึงได้ดีเด่นในระดับเขตเนี่ยครับมันเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องนครตรังที่เขาอยากจะเห็นครับอยากจะฟังตัวแทนผู้บริหารครับจาก เทศบาลนครตรังครับเชิญครับมีความรู้สึกยังไงกับบ้านบ่อมะกรูด
เทศบาลนครตรังรู้สึกภูมิใจมากนะครับที่ได้มาเยี่ยมชมหมู่บ้านบ่อมะกรูดนะครับและได้เห็นสิ่งดีๆที่หมู่บ้านนี้เขาทำความดีกันมากครับชาวนครตรังครับมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบพระคุณมากครับ
ท่านประธานอสมครับเมื่อกี้อยู่ตรงไหนประธานอสม เอาเชิญครับ
ก็ต้องขอขอบคุณชุมชนบ้านบ่อมะกรูดนะคะที่ให้โอกาสอสมได้มาเยี่ยมชมวันนี้ได้มาเจออสมดีเด่นประจำปี ก็ขอขอบคุณมากค่ะ
อ้าวคุณศิวพร คุณศิวพรอยู่ไหนเอาไม่อยู่ใช่ไหมไม่เป็นไรครับ เราคิดว่าวันนี้ ในปี มหามงคล นะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ80 พรรษาเราจะ ทรงพระเจริญพร้อมกัน3 ครั้งนะครับ1 2 3ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ รายงานสดจากบ้านบ่อมะกรูดตำบลบ้านของอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีประเทศไทยครับ